สวัสดีครับ พวกผม Narong Channel นะครับทุกคน คลิปนี้นะผมจะพาทุกคนมาฟังความรู้สึกนะ มุมมองของชาวลาวนะ บ่าวน้อยปากเซกับบ่าวนุนะครับ เขาได้มาพูดเกี่ยวกับการที่ฮุนเซนเนี่ย ท่านฮุนเซนเนี่ยได้มาบอกให้ประชาชนของตัวเองกลับไปประเทศ สงสัยเขมรเนี่ยเขาต้มกันเองซะแล้วนะครับนะ เขาบอกว่าเขมรต้มกันเอง พอกลับไปปุ๊บก็ไม่มีเน็ต อยู่ยากลำบาก ไม่มีจะกิน เรามาฟังนะครับ บ่าวน้อยกับบ่าวนุ เขามาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไง เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันครับ
ແຮງງານຂະເໝນຕອນນີ້ສາຫັດໜັກ.
ໂອ້
ຄືກາຍເປັນໝາຫົວເນົ່າອະ.
ວ້າວ.
ກັບໄປກໍບໍ່ມີອິນເຕີເນັດໃຊ້ ບໍ່ມີໄຟຟ້າໃຊ້
ຄັບ
ງານກໍບໍ່ມີເຮັດ.
ອຸ້ຍ.
ລ່າສຸດນີ້ຄົນໄທເຂົາທີ່ໄປທ່ຽວຂະເໝນນະ ຕ້ອງຟ້າວກັບມາໄທ ເພາະວ່າບໍ່ມີອິນເຕີເນັດໃຊ້ແລ້ວ
ໂອ້
ບໍ່ມີໄຟຟ້າໃຊ້ແລ້ວ.
ຄັບ ຄັບ.
ກາຍເປັນໝາຫົວເນົ່າ ຊິກັບມາເຮັດງານຢູ່ໄທກໍຖືກແຮງງານລາວເຂົ້າມາສຽບແທນແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ນະຄັບພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ໂຫ ຄືຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງສາຫັດໜັກນະ.
ຄັບ.
ດຽວໄປເບິ່ງຄລິບຄັບ.
ຄັບຜົມ.
ฝั่งกัมพูชาครับผม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างอะ
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่วันไหนเหรอคะ
ผมเพิ่งมาวันนี้ครับ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีเลย
แต่ติดต่อสื่อสารอะไรไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แล้วทำยังไงกันนะคะฝั่งนู้น
ก็ไม่ได้ติดต่อ
เหรอ มาตั้งแต่ตอนไหนที่เรารู้ว่าสัญญาณเน็ตมันใช้ไม่ได้อะ
เมื่อเช้านี้ครับ
แต่ ณ ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แล้วได้ถามเพื่อนๆไหมคะว่ามันเป็นเหมือนกันทุกเครือข่ายไหมคะ
ไม่ได้ถามนะ
แต่ของเราใช้เครือข่ายอะไรอะคะ
ผมใช้ของไทยดีแทคครับ
ดีแทค
ใช่ครับ
แต่ว่าไปฝั่งนู้นใช้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ
AIS ก็ใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้
อะไรนะคะ
AIS ก็ใช้ไม่ได้ ผมใช้ AIS ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นใช้ไม่ได้เลย
ใช่ครับผม พอข้ามแค่ถึงแค่ป้อมตรงจุดตรวจของ ตม. ครับ กัมพูชาเนี่ยใช้ไม่ได้เลยครับ
มันเป็นเพราะอะไรเราทราบไหมคะ
น่าจะเป็นที่สัญญาณตัดขาดครับผม
ตัดขาดออกจาก
ນີ້ຄັບພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືຄົນໄທນະຄັບ ທີ່ເຂົາຂ້າມໄປຢູ່ກຳປູເຈຍນີ້ນະຄັບ ເຂົາບໍ່ສາມາດໃຊ້ອິນເຕີເນັດໄດ້ແລ້ວ ຖືກຕັດໝົດແລ້ວ
ຄັບ
ໄຟກໍໃຊ້ບໍ່ໄດ້ນະຄັບ ຄືແຮງງານນະຄັບ ຕອນນີ້ແບບຈະກັບເຂົ້າມາໃນໄທບໍ່ໄດ້ແລ້ວເດ້.
ຄັບຜົມ.
ເພາະວ່າແຮງງານລາວເຂົ້າມາສຽບແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ ທຳແທນທີ່ແລ້ວເນາະ.
ແລ້ວວັນນີ້ຫັ້ນ ແຮງງານນີ້ ການທີ່ແບບກັບບ້ານ
ຄັບຜົມ
ກັບບ້ານໂດຍທີ່ບໍ່ມີຕົ້ນປາຍສາເຫດນີ້ ບ່າວນຸຮູ້ຫຼືຍັງ?
ເໝືອນແບບກັບປຸບປັບເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ກັບປຸບປັບນີ້ ຄືກໍລະນີແບບນີ້ອະ ຖ້າຫາກວ່ານາຍຈ້າງບໍ່ພໍໃຈນີ້
ໂອ້ ຄັບ ໂອ້
ໄປແຈ້ງແບລັກລິດໄດ້ເດ້.
ໂອ້
ແບລັກລິດຫ້າມເຂົ້າປະເທດໄທ 2 ປີ.
ຄັບຜົມ.
ແມ່ນ.
ເພາະເຫດໃດບ່າວນ້ອຍຈຶ່ງວ່າແບລັກລິດ ເພາະເຫດໃດ ເຫດຜົນ?
ກໍຄືການທີ່ວ່າຈະກັບບ້ານ ຫຼືວ່າຈະເມືອບ້ານນີ້ເນາະ ຕ້ອງມີແບບວ່າມີເຫດສຸກເສີນ ຢ່າງເຊັ່ນ ຍາດບໍ່ສະບາຍ
ຄັບ
ພໍ່ແມ່ສູນເສຍຈັ່ງຊີ້ ຫຼືວ່າ คือว่ามีเหตุอันจำเป็นอ่ะ
ครับ
คือเฮาขอนายจ้างกลับได้
โอ้
แต่ถ้าหากเหตุแบบนี้อ่ะ ในขณะที่ประเทศไทยเขากำลังชุลมุนแต่เจ้า
ครับ
กลับแบบปุ๊บปั๊บแบบนี้
อืม
คือนายจ้างสามารถแจ้งแบล็คลิสต์ได้เลย
โอ้ร้ายแรงเนาะ
แบล็คลิสต์ใบอนุญาตทำงาน2 ปีบ่ให้เข้าไทยนะ นี่แหละถึง อยากจะ มาโอ้ลมสู่บ่าวนุฟังเนาะคือ
มา
มื้อเช้านี้นะครับผมเนาะกา ข่าวเนาะทาง
ฝั่งลาวครับบ่
บ่แม่นฝั่งลาว
ฝั่งเขมรครับ
ฝั่งไทยนี่แหละฝั่งไทยที่เขาเจ้า ฮับเฮ็ดใบอนุญาตทำงาน
อ๋อ
ให้แรงงานนี่แหละ
ครับ
เขาไปฮับแรงงานลาวมา360กว่าคนแล้ว
โอ้
นะครับแล้วก็มื้ออื่นอีก700กว่าคน
ว้าว
นะครับที่เขาจะ มารองรับนะครับมารองรับ คล้ายๆแบบว่า มาเฮ็ดงานทดแทนแรงงานกัมพูชา
รอเสียบอย่างเดียวเนาะตอนนี้
รอเสียบอย่างเดียวนะครับ
ครับ
คือพี่น้องลาวเฮานี่ เกี่ยมที่จะเสียบอย่างเดียว
ครับผม
เกี่ยมที่จะมาช่วยเหลือประเทศไทยนะครับ ถ้าหากว่าประเทศไทยถืกแรงงานเขมรแบน
ครับ
นะครับ ถืกแรงงานเขมรกลับประเทศ แรงงานลาวพร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะมาทดแทนนะครับ
ไปสิบ่เอาบ่น้อย
ครับ
เงินเดือนวันละ500-600ครับ
ครับผม
บางงานนี่อะไรเป็นพันเด้
ครับ
เพื่อนเมาโน่นนี่ครับเห็นของในตลาดนี่เข็นผักนี่
แม่นครับ
วันละ1,000 บาทยังได้ครับครับทุกคนนะเมืองไทยนะครับ
งานมันมีหลายหน้า
แม่นแม่น
บ่ว่าจะเป็นงาน เข็นผลไม้รากไม้ตามตลาด
แม่น
นะก็จะได้ค่าแรงสูงขึ้นเนาะถ้าว่าเฮาอยากเลือกแบบงานสบายๆแบบเบาๆแบบค่าแรงขั้นต่ำ400เนาะ
ครับ
แม่น เด็กเสิร์ฟ ร้านอาหารนะครับแม่บ้าน
ครับ
นะครับโรงพยาบาลหยังต่างๆได้เบิดนะครับ
แม่นๆ
บ่น้อยบอกเลยว่า คิดผิดนะ
มีหลายครับ
แรงงานเขมรที่ตัดสินใจที่ จะเชื่อฟัง รัฐบาลของเพิ่น
ครับผม
นะแล้วกลับประเทศไปนี่เนาะเพียงแค่รัฐบาลเสนอยื่นข้อเสนอให้ว่า มีสวัสดิการที่ดี มีงานรองรับ มีเงินเดือนที่ดีนะครับบ่น้อยถามเนี่ย
ครับ
เงินเดือนที่ดีอ่ะ10 ปีก่อนๆน่ะไปอยู่ไส
คือบ่ให้เนาะ
คือบ่ได้
ครับ
คือก่อนที่จะมีปัญหานี่พอมีปัญหากับไทยแล้วมีเงินเดือนที่ดีนี่มันเป็นไปบ่ได้
หมอหนูคิดว่ามันเป็นกลไกเขาเลย
ครับผม
เขาหลอกให้แรงงานไปติดกับดักเขาหรือบ่
แม่น
เพราะว่าตอนนี้เนาะเขตระหว่างชายแดนหรือว่ามีข้อพิพาทระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชาเขาอาจจะเกณฑ์แรงงานเขาไปเป็นทหารหรือเปล่าแล้วก็กลับไปเหมือนปิดวาจาบ่ให้มีการ
ครับผม
บ่ให้มีอินเทอร์เน็ตเห็นบ่อินเทอร์เน็ตก็ไม่ใช้
อ๋อ บ่ให้มีการเผยแพร่
แม่นเผยแพร่ต่าง
ก็เลยเพิ่นก็เลยตัดเน็ตออก
ๆแม่น
บ่ให้มีการเผยแพร่บ่ให้มีการเบิ่งทีวี
แม่น
ตัดเน็ตตัดไฟออก
ครับผม
เนาะก็คือแบบ อยากจะเอา แรงงานนี่แหละ
ครับ
ไปสมทบกับกองกำลัง
แม่น
เนาะ
น่าคิด
คือเป็นการหลอก
ครับผม แม่น
หลอกล่อให้แรงงานนี่กลับไปเป็นทหารว่าซั่นซะ
ครับผม
นะแต่ว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ คนกัมพูชาเป็นอยู่ทุกวันนี้เนาะขณะที่
ครับ
คนที่พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างเช่นทหารนี่เนาะ
ครับผม ครับ
คนที่ปกป้องชาติปกป้องชายแดนนี่นะครับเขาบาดเจ็บหรือว่าเขาเสียชีวิตนี่ผลตอบรับแค่8
ครับ
บาท
8 บาท
นี่แหละเนาะ
อุ้ยพี่น้อง
นี่แหละคือแรงงานกัมพูชานี่น่าคิดในตอนนี้นะน่าคิดนะ
อืม น่าคิดน่าคิด
ขนาดคนที่เขาเจ้า กลับไปเนี่ย
ครับ
เขาเจ้าที่อยู่ในประเทศแท้ๆนี่เขายังได้ผลตอบรับแค่8
ครับผม
บาท
อุ้ย
แล้วเจ้ากลับไปนะเจ้ายิงปืนบ่ทันเป็นซ้ำ
หนักเด้ ครับ
ฝึกทหารบ่ทันได้ซ้ำ เจ้าสิได้พอเท่าไหร่ อันนี้น่าคิดนะ
หนักหนักหนักพี่น้องนะครับ
ครับ การที่ว่าเจ้าคิดว่าเจ้าสิไปได้ เงินเดือน 15,000 20,000 คือจังเจ้าอยู่ไทยเนี่ยเป็นไปบ่ได้นะ คือเมื่อวานนี้ก็ ทางฮุนเซนเนี่ยเนาะเพิ่น
โอ้ครับผม
ยื่นข้อเสนอให้แรงงานนะครับว่าจะเอารถบัส
โอ้
400 คัน
มาขนแรงงานกลับเลย
มาขนแรงงานกลับ
เอาได้เขากลับไปนะเขามีงานรองรับถึงขนาดไหนถึงขนาดหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านบ่เพราะว่าในงานอยู่เขมรอยู่ไทยหลายล้านคนได้บ่น้อย2-3 ล้านคนเด้
คือเพิ่นยื่นข้อเสนอให้นี่ว่าสิมี
ครับ
งานรองรับ
โอ้ครับผม
หมื่นกว่างาน
หมื่นกว่างาน
แล้วก็มีรถบัส นี่400 คันเพื่อจะมารับ
ครับ
ไม่ทำงานอะไร
แรงงานอยู่ชายแดน
ยังไม่เห็นชาวเขมรใน
แต่มันตรงกันข้ามกับ
ครับผม
ได้ทำงานเลย
การที่เพิ่นเว้ากับสิ่งที่เพิ่นเฮ็ด
เห็นแต่
โอ
เนาะ
เนี่ย
้
หลอกเข้าไปประชุมนี่เอง
คือปัจจุบันนี้นะครับ คือวาง 2-3 วันก่อนนี่นะทางกัมพูชานี่ได้สั่ง
ครับ
หลอกเข้าไปประท้วงประชุม
เกลือจากประเทศไทยนี่
อู้
เห็นไหมหลอกเข้าไปเดินนี่เองไม่ได้หา
10 ตัน
สั่ง
งาน
อันนี้
เกลือ
เลยนั่นแหละงาน
เกลือนี่บ่แม่นสั่งไปเล่นเด้
โดนหลอกจริงๆ
สั่งไปเป็นเสบียงให้ทหารอยู่ที่ชายแดน
ว้าว อันนี้นะครับพี่น้องขนาดเรื่องเกลือยังบ่มุมไทยเห็นบ่
เนาะ แม่นเกลือยังบ่
นะครับ ทุกคน
เกลือยังบ่ไทยนี่
ครับ
มันบ่น่าคิดนะบ่หนู เอาเกลือไปคลุกข้าวให้ทหารกินนี่
อื มน่าเห็นใจนะครับพี่น้อง
กินข้าวโรยเกลือ
แม่นๆๆ
นะแล้วบัดนี้หัน รถบัสนี่ที่ว่าจะเอามารับทหารแม่นบ่
อืมครับ
จะเอามารับแรงงานนี่แม่นบ่
ในงาน ไป
แล้วบัดนี้รถทหารนั่นที่ออกไป สู้รบอ่ะ
อืม
ที่ออกไปปกป้องชาติอ่ะ ใส่รถอีแตนอ่ะใส่รถไถอ่ะ
อุ๊ย สิ
ลุยแต่
ไปฮอดไสพี่น้องขนแรงงานขนทหารไปฮอดไส
นั่น คือ มันตรงกันข้ามกับคำเว้า
แม่นเนาะ
ถามว่าสิเอารถบัสไปรับแรงงาน400คันนะ
อืม
เอามา100คันก่อนบ่ เอามาโชว์เบิ่ง100คันน่ะมีหรือยัง
แม่นๆเอาง่ายๆขนาดรถที่ไปขนทหารออกชายแดนก็ยังรถอีแต๋น
ยังใส่รถอีแตนนะมันตรงกันข้ามกันเบิด
ครับ เหมือนคำเว้าเว้าได้เนาะแต่ปฏิวัติบ่ได้นะครับ
ครับ ครับผม
เหมือนคุยไปเยอะแต่ทำไม่ได้ทุกคนเนาะ
คือมันเหมือนมันบ่มีอยู่จริงอ่ะ
ครับ
นะครับเหมือนกับงานที่เพิ่นจะรองรับนี่แหละหมื่นกว่างาน
กองทัพอีแตนไง
ครับ
ถามแหน่มีงานหยังแหน่
นะ
โอ้เอาง่ายๆก็
ทหารไปใช้
เฮ็ดงานสมมุติว่างานเฮ็ดไม้ตะเกียบไม้ตะเกียบ
คือเหมือน ครับ
รถถังยังโง่
ก็ยังซื้อจากไทย
แม่น
เฮ็ดไม้จิ้มแขวไม้จิ้มแขวก็ยังซื้อจากไทย
ยังโง่อยู่ รถถังติดลมเพิ่งเคยเห็น
ครับผม
มาม่าปลากระป๋องก็ซื้อจากไทยงานหยังล่ะ
เอาง่ายๆก็คือหลายๆประเทศเนาะที่ยังบ่มีงานที่รองรับเหมือนกับไทยเดะ
บ่มีแน่นอนถ้าหากว่าประเทศ
ครับ
ประเทศนั้นยังบ่มีโรงงานหรือว่า
ครับผม
เขาพูดถึง
อุตสาหกรรม
ครับ
CP นะ
หม่องผลิต
โอ้โห
ครับ
ประเทศไทยนี่ระยอง
รับรอง
แม่นๆ
เห็นบ่
ตกงานเยอะ
ที่เฮา
ที่เฮาไป
เลยนะครับ
ไปเนาะ
ระยองชลบุรีแล้วก็สมุทรสาครหยังต่างๆนี่มีอุตสาหกรรมนะ
ครับผม แม่นแม่นแม่น อย่างเช่
มีแหล่งผลิต
นระยองหยังน้ำมันบ่แม่นบ่บ่อน้ำมันเนาะ
บ่อน้ำมัน
อ๋อทุกคนพี่น้องบ่อน้ำมันบ่เพิ่นเฮ็ดแก๊สเด้
นะครับ ครับผม
เฮ็ดแก๊ส
สมุทรสาคร
เฮ็ดแก๊สเฮ็ดน้ำมัน
นะครับทุกคน
แหล่งเลยครับ
เขามีโรงงานรองรับ
แหล่งเลย
แล้วก็สองมาผลิตรถอีกเนาะ
ครับผม
ผลิตรถยนต์ต่างๆนี่ก็ส่งออกต่างประเทศทุกคนนี่ถึงจะเป็นประเทศที่มีงานรองรับให้แรงงานนะครับ
ครับ ครับผมอันนี้เขารองรับได้แน่นอนนะครับแต่ว่า
แม่นๆ
อยู่บ่น้อยบอกเลยนะครับอยู่ลาวกัมพูชาพม่านี่
ครับ แม่นๆๆ
บ่มีงานรองรับ ดีๆแบบประเทศไทยแน่นอน
ครับ
นะการที่จะให้เงินเดือน400 500นะ
ครับผม
ให้เงินเดือน400 500คือจังประเทศไทยนี่
แม่นๆ
มันเป็นไปบ่ได้นะครับเจ้าผลิตหยังคำถามเจ้าผลิตหยัง
ครับ
เจ้าคือสิให้เงินเดือนเขาหลาย
อืม
หรือว่าเจ้าสิเอาเงินส่วนโตมาให้เจ้าเอาเงินส่วนโตมาให้จักมื้อก็ต้องเบิดเพราะว่าเจ้าบ่มีการซื้อขาย
ครับ บ่มีการทดแทนเนาะ
เจ้าบ่มีการซื้อขายเจ้าบ่มีการส่งออกนะครับซึ่งแรงงานกัมพูชานี่
ครับ
เจ็บปวดนะตอนนี้
โอ้ยถือว่าหนีความ สบายไปความยากจนเด้ หนีความที่แบบว่าเคยมีการมีงานตัวอย่างมาหน่อยเนาะ
ครับผม
จากที่ตัวเองคิดว่าใฝ่ฝันว่าสิมาหาเงินนี่ไปสร้างบ้านไปสร้างเรือนหรือว่ามีหนี้สินนี่
ครับ ครับผม
เอาง่ายๆคือมาหาเงินตัวอย่างประมาณหนึ่งต่ำๆนะ500 นะครับทุกคนเดือนหนึ่งนี่เก็บต่ำๆกับสองผัวเมียตัวอย่างกับประมาณ20,000
ครับ ครับผม
นะครับที่มีเงินเก็บ ส่งไปบ้านแต่สุดท้าย
เจ๊ง
โดนเรียกกลับบ้านปุ๊บปั๊บโอ้ยทั้งหนี้สินทั้งอิหยังหลายๆอย่าง
เจ๊ง เบิด
ครับเบิดเลย
ครับผม
ทั้งที่เคยส่งให้พ่อแม่เดือนละหมื่น 20,000ก็
ครับ
บ่มีเลยครับพี่น้องเนาะ
ก่อนที่จะเข้ามาประเทศไทยเนาะ
อันนี้ครับ ครับผม
แรงงานลาวบ่ว่าจะลาวกัมพูชาเมียนมานะ ที่หลั่งไหลเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยนี่บอกเลยว่าล้วนแต่เป็นคนทุกข์
ครับ แม่นๆๆครับอันนี้เรื่องจริง
ล้วนแต่มีหนี้มีสิน ถ้าคนบ่มีหนี้บ่มีสินนี่เซิ้นสิเข้ามาประเทศไทยคนลาวก็มีหลายที่บ่ได้เข้ามาประเทศไทยอันนั้นคือเขามีเงินแต่คนที่มันบ่มีอ่ะ
แม่น ครับมี ครับ ครับผม
มันจึงดิ้นรนเข้ามาประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนาะถ้ากลับไปกระทันหันแบบนี้นะครับบอกเลยว่า
แม่น
หนี้ท่วมหัว
ตายยังเครียดครับพี่น้อง
พ่อแม่ที่ รอคอยนะครับ
ครับผม
พ่อแม่ที่รอคอยที่จะใส่เงินนำกะ
อืม
เบิดหวัง เบิดแล้วนะครับผม
เหมือนกลับไปก็ขาดรายได้เนาะ
ครับผม
เหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองทุกคน
แต่ว่าบ่น้อยแปลกอยู่เรื่องนึงนะ
ครับ
แปลกที่ว่าเรียกแรงงานกลับประเทศนะแทนที่
อืม ครับผม
จะเรียกอันนั้นขอทานกลับไปนำแต่ว่า
แม่นๆอ้าวขอทานบ่ได้กลับบ่
โอ้ยขอทานเพิ่นบ่เรียกกลับเด้
อุ๊ยพี่น้องคิดคนไทยดีใจเบิดเลย
เพิ่นเรียกแค่แรงงานกลับประเทศนะอันนี้เป็นเรื่องน่าอายของเขมรเลยนะ
โอ ครับผม
สร้างภาพพจน์ให้เขมรเสียหาย
ครับผม
หลายหลายต่อหลายเถื่อ
เยอะเกิน
นะ
อืมครับ
แรงคนเขมรมาขอทานในประเทศไทยโดนจับ
ขอทาน เยอะเกิน
อืม
นี่ควรที่จะเอากลับไปนำควรที่จะเรียกกลับไปนำแต่ว่า
ครับ
บ่เรียกกลับ
บ่เรียกกลับ
นะครับ
เหมือนคิดว่าตัวเองมีดีเนาะ
ครับผม
เรียกแรงงานไปกลับไปเฮ็ดงาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วบ่มีหยังเลยนะครับเหมือนตลบหลังแรงงานเด้นี่
ครับ ก็เหมือนเหมือนหลอก
นะครับพี่น้อง เหมือนหลอกแรงงานให้กลับไปเป็น
คือประเทศไทยนี่มีนโยบาย มีมาตรการที่จะให้ประชาชนมีค่าแรงที่สูงขึ้น มีรายรับรายได้ที่ดีขึ้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าเขมร <laughs> มีมาตรการให้ค่าแรงตกต่ำลง ให้ประชาชน <laughs> ตกต่ำลง
เอาความคิดของบ่าวน้อยเลยครับ
ครับ
บ่าวน้อยเป็นบ่าวน้อยสิกลับบ่ เฮ็ดงานวันละ 500-600 อยู่ไทยนี่
บ่าวน้อยประเมินได้ชัดเจนหรือละเอียดอยู่แล้วเนาะ ว่าการที่กลับบ้านบ่าวน้อย จะใดก็บ่มีงานรองรับ
ครับผม
นะ จะใดก็บ่มีงานแท้ๆ เพราะว่าบ้านบ่าวน้อยบ่มีโรงงานผลิตคือจั่งไทยนะ
แม่นๆ
มันบ่มีของที่จะส่งออกคือจั่งไทยนะครับ ขนาด
ครับผม
เผือกมันนะที่ปลูกขายนะครับ ผลผลิตนี่ก็ยังต้องรอไทยไปซื้อ
แม่นๆๆ
จั่งได้ขายนะครับ ขนาดขายให้จีนเด้แต่ว่ารอไทยไปซื้อ
ครับ ตลาด
ซื้อ ไทยซื้อ ไทยก็ส่งให้เวียดให้จีน
ครับ
นั่นแหละครับผมพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยบอกเลยว่าบ่กลับนะครับ
ครับผม
ก็โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยกับบ่าวนุขอตัวลาไปก่อนครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ก็เหมือนนักข่าวสองคนเนาะ <laughs> เหมือนนักข่าวสองคนมาพูดมาอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ก็เป็นความคิดของสองบ่าวลาวนะครับ บ่าวน้อยกับบ่าวนุนะครับ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและมุมมองเกี่ยวกับแรงงานเขมรที่กลับบ้านนะครับ โดยที่ยังมีหนี้อยู่ บางคนยังมีหนี้อยู่นะครับ เห็นมาบ่นนะครับ มีหนี้นะครับ มีหนี้นะ หลอกให้กลับ ที่แท้ก็หลอกให้ไปชุมนุมกันนั่นเองนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นมุมมองของสองบ่าวลาวได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ ณ ปัจจุบันตอนนี้ของไทยและกัมพูชา โอเคครับ ถ้าใครได้ฟังแล้วมีความคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามบ่าวน้อยปากเซกับบ่าวนุด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ สุดยอดครับ เยี่ยมมากเลย